วิธีการเขียนบทคัดย่อนะคะ เราจะสามารถเขียนบทคัดย่อได้ก็ต่อเมื่อเราทำบทที่ 4 และ 5 เสร็จแล้วเท่านั้นนะคะ บทคัดย่อเนี่ยปกติเนี่ยจะทำเป็นคอลัมน์เดียวก็ได้ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือย่อหน้าเดียวก็ได้ ยาวไปเลยนะคะ แต่ในที่นี้ครูขอแยกเป็น 3 ย่อหน้าเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านแล้วก็หาข้อผิดพลาดของนักเรียนเองในการที่จะทำนะคะ ในส่วนของตัวแรกนะคะที่เราเขียนกันนะ หรือเวลาที่เราทำเนี่ยนะคะ ย่อหน้าแรกเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นธีมแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ถามว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องวิธีเดียวไหมก็ไม่ใช่เนาะ แต่ในที่นี้จะสอนเขียนว่าในย่อหน้าที่1นะคะ ในส่วนของตัวที่เราทำเนี่ย ก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่าโครงงาน โครงงานของเราเนี่ยเรื่องอะไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้ใส่ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อ นะคะ แทรกเข้ามา มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร วัตถุประสงค์ตรงนี้จะต้อง ตรงกับบทที่1ทั้งหมด วัตถุประสงค์นะคะ จะต้องตรงกับบทที่1นะ พูดง่ายๆก็คือไปก๊อปวัตถุประสงค์ในบทที่1มานั่นเอง เราจะไม่มีการเขียนวัตถุประสงค์ตามใจตัวเองนะคะ ใช้วัตถุประสงค์ไหนให้ใช้ตัวนั้นตลอดทั้งโครงงานนะ เขียนเข้าไป แล้วหลังจากนั้นย่อหน้าที่2นะคะ ย่อหน้าที่2ตรงนี้ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล นะ นักเรียนเก็บข้อมูลโดยวิธีการไหนนะคะ จะใส่เข้าไปย่อหน้าที่2ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ อย่างเช่นนักเรียนบอกว่าหลังจากนักเรียนได้ชิ้นงานเสร็จแล้วอะนักเรียนนำไปทดสอบนะคะ กับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 10 คน 20 คนอย่างเงี้ย แล้วนักเรียนก็มีการเก็บข้อมูลนะคะ กับกลุ่มตัวอย่างโดยวิธีการใด นะคะ เขียนอธิบายมาในย่อหน้าที่2 จากนั้นย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ก็คือย่อหน้าสรุปผลก็คือย่อหน้านี้ นะคะ เราจะสรุปผลที่ได้อย่างไร เน้นย้ำว่าสรุปผลตรงนี้ต้อง ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ เราจะไม่ออกนอกลู่นอกทางไปจากวัตถุประสงค์ งานทั้งงานหมดเลยครูจะเน้นว่าจะทำอะไรก็ตามแต่จะต้องตรงวัตถุประสงค์เท่านั้น นะคะ ไม่งั้นถ้าเรียนใส่ตัวที่มันเป็นสรุปออกมา นักเรียนสรุปไปเรื่อย แล้วพอไปอ่านกับวัตถุประสงค์อ่ะ มันไม่ตรงกัน แสดงว่าโครงงานของนักเรียนที่ทำในครั้งเนี้ย มันไม่ประสบความสำเร็จหรือเกิดความล้มเหลว ล้มเหลวยังไงก็มันไม่ตรงวัตถุประสงค์ไง ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราทำแล้วเอาไปทดสอบแล้ว ต้องดูว่าวัตถุประสงค์ของเราเป็นแบบไหนแล้วเขียนออกมา ถ้ามีสถิตินะคะ ในการทำเนี่ยจะต้องมีการเขียนตัวเลขมาด้วย จะยิ่งเห็นผล หรือนักเรียนอาจจะแปลงตัวเลขสมมตินำไปทดสอบประมาณ 3 ครั้ง กับคนประมาณ 20 คน นักเรียนทำออกมาในตารางนะคะ เป็นผลการดำเนินงานในบทที่ 4 สรุปออกมาในบทที่ 5 เมื่อสรุปได้แล้วก็อาจจะบอกว่าในจำนวน 20 คนเนี่ยนะคะ ทดสอบ 3 ครั้ง ปรากฏว่าครั้งที่ 3 ประสบความสำเร็จมากที่สุดจำนวนกี่คน คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เขียนอธิบายออกมาให้ได้แบบนี้ บทคัดย่อเน้นย้ำเลยว่าจะเขียนได้ต่อเมื่อโครงงานเราสำเร็จและนำไปทดสอบนะคะ แล้วก็เขียนบทที่ 4 ที่ 5 แล้วเท่านั้นเนาะ เขียนให้มันเป็นหลักการที่สุดนะคะ เป็นภาษาพูด เอ้ยไม่ใช่ เป็นภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาพูดนะคะ